สวัสดีครับผู้เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love ทั้งหลายนะครับ เอ่อวันนี้ก็มีของดีของเด่นมาแนะนำอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือ สัตว์ขี่นะครับ สัตว์ขี่ตัวใหม่ล่าสุด นะครับ ก็คือตัวนี้ เป็นสัตว์ขี่ประจำเมืองของนิฟเฟิลเฮมนะครับ ชื่อเฮลล่า นะ เอ่อคุณสมบัติของมันก็คือ เอ่อความเร็วเคลื่อนที่บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าอยู่ในเมืองนะครับ ก็จะเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับความเร็วเคลื่อนที่ เมื่อปลดล็อกแล้วเนี่ย ก็จะได้รับ เอ่อพลังโจมตีกายภาพบวกสามแล้วก็พลังโจมตีเวทมนต์บวกสามนะครับ ก็เป็นสัตว์ขี่สุดเท่ตัวที่ ที่คุณคุณทั้งหลายก็ จะต้องหาไว้ครอบครองนะครับ สำหรับสัตว์ขี่เฮลล่านั้นได้มาอย่างไรก็ ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ ในเดือนตุลานี้แหละนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง สี่ พฤศจิกายนนะครับ ซึ่ง หลายๆคนก็ทราบกันอยู่แล้วว่าไม่ได้มาฟรีๆนะ คือเราจะต้องซื้อ ซื้อ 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 แล้วก็ซื้อนะครับ ก็เปิด เปิดหน้าพอเรื่องด้านหน้ากิจกรรมนะครับ ก็จะมีไอคอน ไอคอนรูปคนตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ เราก็กดเข้าไป เอ่อ มัน ก่อนที่เราจะ ไปหาเฮลล่านะครับ เรามาทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน นะครับ เอ่อ ตัวตรงนี้คือเราต้องซื้อ ซื้อไอเทมเพื่อปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกลำดับสองแล้วก็ลำดับสามนะครับ โดยมันจะมีความต้องการรายละเอียดของมันอยู่นะครับ แต่ในแต่ละชิ้นในแต่ละลำดับนะ อันนี้ก็คือต้อง ต้องซื้อสามชิ้นนะครับ เพื่อปลดล็อกลำดับถัดไปนะครับ ก็คือลำดับที่สอง เราก็ซื้อมาสามอันก่อน อ่ะซื้อมาสามอันแล้วนะครับ ลำดับที่สองก็จะปลดล็อกขึ้นมา ซึ่งลำดับที่สองนี่แหละไอไอเทมตัวเนี้ย ก็เมื่อเราซื้อมาแล้วนะครับก็คือ ราคาจะอยู่ที่สิบ บี ซี ซี ต่อหนึ่งกล่องนะครับ ซื้อได้หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบกล่อง นะครับสูงสุด โอกาสที่จะได้รับสัตว์ขี่เฮลล่านั้นมีเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะ นอกนั้นก็จะมีไอเทมทั่วไปแล้วก็เงินเซนี่นะครับ เงินเซนี่ที่จะได้รับก็สูงสุดหนึ่งร้อยล้านนะครับ ต่ำสุดก็หนึ่งล้านเซนี่ อันนี้ผมก็จะซื้อเต็มแม็กตามที่มี เหรียญ บี ซี ซี คอนอยู่นะครับก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ก็ซื้อได้ร้อยอัน แต่ถ้าใครอยากปลดล็อก เอ่อชุดที่สามไม่ใช่ชุดชุดที่สามนะครับก็ซื้อเพียงแค่สามสิบอันแต่อันนี้ผมซื้อมาร้อยอันเพื่อจะลองสุ่มนะครับว่า เปิดกี่กล่อง จะได้สัตว์ขี่เฮลล่านะครับ อันนี้ผมซื้อร้อยอันละนะครับ ส่วนอันที่สามนะครับก็จะเป็น เป็นชาร์จแรกเอ่อ weapon skin นะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ก็จะซื้อได้หนึ่งอันในราคา หนึ่งล้านหกแสนเซนี่นะครับ อ่ะทีนี้เรามาลอง ลองสุ่มนะครับลองสุ่มกล่องเฮลล่ากัน อันแรกก็ได้สองล้านเซนี่นะครับ แล้วก็มีลูกอม อ่ะตอนนี้ก็กดมาสี่สิบกล่องละนะครับ ยังไม่มีโอกาสได้สัตว์ขี่เฮลล่าเลยสงสัยดวงจะไม่มีนะครับ ทีนี้เรามากดรอบเดียวเลยนะครับหกสิบกล่อง ผมก็จะกดทีเดียวนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาดูซิจะได้ไหม ก็ยังไม่มีโอกาสได้นะครับ สงสัยคงดวงซวยจริงๆ แต่ว่าเอ่อเมื่อเปิดกล่องมาแล้วเราก็จะได้รับไอเทมนะครับ เอาไว้แลกนะครับ เอาไว้แลกใน store นะครับ ได้ลูกอมตัวนี้มาก็เปิดมานะครับ ก็ถึงเราถ้าเปิด หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่อง แล้วก็เรายังไม่ได้รับสัตว์ขี่ เราก็สามารถเอ่อนำลูกอมเนี่ยมาแลกใน store ได้นะครับ ก็จะมีพันก็จะใช้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด หนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด เม็ดนะครับ แลกเฮลล่าสัตว์ขี่ได้หนึ่งตัว แปดร้อยแปดสิบแปด นะครับ ก็จะแลกปีก ปีกสีดำนะครับ ออ status บวกสอง เจาะเกราะกายภาพ บวก สี่เปอร์เซ็นต์ เจาะเกราะเวทมนต์บวก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ weapon skin weapon skin ก็ที่ซื้อในเอ่อ shop กิจกรรมเมื่อกี้นะครับ เหมือนกัน แล้วก็ตัวเฟคอนนะครับ ก็จะแลกได้สิบเหรียญ อันนี้ก็ no run card นะครับ แลกได้ห้าอัน แล้วก็บัตร voucher นะครับ แลกได้สิบอัน อ่ะ ไงก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ ก็ขอให้ดวงดีกันละกันนะครับ ในการเอ่อเปิดกล่องในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมถึง สี่ พฤศจิกายนนี้นะครับ กับสัตว์ขี่เฮลล่านะครับ เพื่อเป็นการต้อนรับวันฮาโลวีนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ